ก็พี่ตัวใหญ่ไงมันเลยติดหรือเปล่า
มาหนึ่งสอง ไป ว้าว
อ๋อ
ภาษาตรงนี้เขาย่างไก่
<laughs>
ไก่อบโอ๊กเห็นไหม สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับวันสุขหรรษา ชาแนล นะคะวันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่คาเฟ่นะคะทุกคน
สานฝันคาเฟ
สานฝันคาเฟ่นะคะก็บรรยากาศรอบๆก็คือร่มรื่นมากเลย
่
เนาะ
สไตล์แบบทุ่งนา
ใช่ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่าว่าจะร่มรื่นแค่ไหนนะคะแต่ก่อนอื่นเลยไปดูวันสุขหรรษาก่อนไปเล่นสนามไปกันอยู่นู้นไปดูดิ วันสาเราสไลเดอร์ให้ดูสิ
แม่ คะลูกพี่ทำอย่างนี้
เออหนึ่งสองสาม
เออ
ว้าย
โอ้
โอ้สาอันนี้สูงนะสา
แต่มันแคบมันตัดลงได้เปล่าติด
ได้พี่ตัวใหญ่
อ่ะ โอ้โหพี่ตัวใหญ่
ก็พี่ตัวใหญ่ไงมันเลยติดหรือเปล่า
มาหนึ่งสอง ไป ว้าว
อ๋อไปเดินดู รอบๆเราไปเดินดูรอบๆกัน มีอะไรบ้าง เว้ยเสียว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  โซนนี้เป็นโซนแบบ ดูปลาอ่ามีแบบที่นั่งตรงนี้ด้วย ตอนเย็นอากาศกำลังดีนี่
สาสาพาแม่ไปมุมนู้นหน่อยสิ
นะแบบ อันนี้แบบว่าแนวเขาเรียกว่าอะไรวินเทจวินเทจ สวยสวยเป็นแบบ สังกะสีเก่าๆแล้วก็เป็นป้ายโฆษณาแบบสินค้าแบบ สมัยก่อนอะ
เดี๋ยวเราให้มาถ่ายรูปดีกว่า
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดูก่อนแต่นี้ก็ระหว่างรออาหารอ่า ดูดิ มันจะแบบว่าสะพานข้ามน้ำไปด้วย เออ อากาศแบบกำลังดีเลยอะ เห็นไหมมีแบบ ที่ยื่น ที่ยื่นให้นั่งโอ้มีปลาด้วย น่าจะมีอาหารปลาขายแหละ นี่ ต้นอะไรไม่รู้ แต่สวยดีก็ทาสีสีขาว แล้วก็กระชังเลี้ยงปลา อยากนั่งตรงนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเด็กๆมันซน เดี๋ยวจับไม่อยู่เด็กตกน้ำแน่
ค่อยๆเดิน สวยไหมลูก
มีปลาหรือเปล่าหันษา มีปลาหรือเปล่า นี่เขาติดไฟด้วยนะ
โอ้ยสาตรงนั้นมันเป็นเป็นเหมือนมาเกาะเลยอะค่ะดูดิ
ฉันติดเกาะล้าง
ตรงนี้อ่ะ ว้าวจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเราติดเกาะด้วยเหรอฮันสา
แต่ว่าอากาศลมเย็นสบายเลยอะ
ใช่อยากถ่ายรูปตรงนั้นนะตรงที่มันเป็น
เขามีแบบว่าเดี๋ยว
ที่นั่งอ่ะเป็นอะไรตรงนู้น
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูรอบๆก่อนดีกว่า
เออ
แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บบรรยากาศถ่ายรูปเห็นไหม
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสวนเขาจัดน่ารักมากเลยอะมีหมาด้วยฮันสาไปดูดิ
ขี่หมา
โอ้โห มีหมาด้วยแล้วจะไปนั่งหมาตัวไหน
นี่ไงที่หันสั่งว่าเขา
โอ
เขาย่างไก่เขาย่างไก่
้ ฮันสาตรงนี้เขาย่างไก่
<laughs>
ไก่โอ๊กโอ๊กเห็นไหม
ไก่
ไก่โอ๊กโอ๊กอ่ะ
โอ้โห แต่เรานั่งนี่พ่อถ่ายรูปแป๊บนึง เข้าไปดูบ้านดีกว่า
ได้ไหมเข้าได้ไหม นี่ เฮ้ย ทีมสามไปไหนเนี่ย
แม่ค่ะอยู่นี่
เข้าไม่ได้ใช่ไหมเขาเป็นบ้านเฉย
เขาก็แบบเป็นแบบโกเอาหนูนั่งอยู่เนี้ย
แม่ค่ะพี่อยู่นี่
อ่ะถ่าย หนึ่งสองสาม
พี่สอนอยู่ไหนนะอ้าวระวังมันทิ่มตานี่ก็อีกโซนหนึ่ง
ใช่ตรงนี้ก็เป็นจะมี แต่โต๊ะของเรานั่งตรงนี้นะคะเรานั่งดูบรรยากาศท้องทุ่งนา
เราอยู่ตรงนี้
นะ
เราอยู่เราวิววิวทุ่งนา
ใช่ โอ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกขอขอถ่ายรูปมุมนี้ให้หน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเดินสวยๆมุมนู้นนะเดี๋ยวไปขอเดิน
เดินแบบเดินสวยๆซะด้วย นี่นะดูร้าน
ให้แต่เจ้านี้ค่ะสาครับข้ามออกไปครับลูก น้องสุดอยู่ไหน
ต้องสุกย่างไก่อยู่ โอ้ โซนข้างในเขาก็สวยนะ
เหรอ
หนึ่งสองสาม อืม
อืม
นี่ไงนี่ไงในร้าน
อืม
ในร้านเขาสวยนะ เขาเรียกว่าในร้านก็เป็นแบบสไตล์แบบมินิมอล ก็สวยมากๆเลยนะพื้นที่ก็ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลด้วยอยู่ใกล้บ้านเราเออนี่ยังมีโซนแบบให้ดูข้างบนด้วย มีว่าชั้นบนดูวิว เย่เย่
ชอบ
ทันศาสตร์จะลงไปทำไมนะ
ฮันสาจะเข้าไปในรังนก
ทันศาสตร์จะเป็นเป็นแม่นกเหรอ
เฮ้ยฮันสาให้พ่อถ่ายรูปให้เร็ว
แม่นก
โอ้แม่นกเอ้ย
อันนี้
อยาก
น้องชุบ
อยากเข้าไป
นันน
อืม
โอ้โหรังนก
นันนแม่ นันนนันน อันนพี่
ในแอคก่อน
นันน
ให้อยู่ในรัง
ไม่เดี๋ยวไป
ขังขังไว้ในรังนกก่อน
เอาดาวหนูมา
เอาแบบว่าเดินแบบเขาเรียกว่าอะไรรันเวย์ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
อืมแบบ เรียกว่าเดินแบบสวยๆใช่ไหม
เฮ้ยแต่สวยจริงๆอืมเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกแต่น่าจะเปิดใหม่ใช่ไหม
อากาศดีเย็น ใช่เปิดเน่นเปิดเปิดเร็วๆนี้แหละ
เออสวยอะกับข้าวเราได้ไหมเดี๋ยว
ได้แล้วไปดูกับข้าวดีกว่า
โอ้ นี่
เฮ้ย
เขามีหมวกให้เราด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมายืนเขาถ่ายรูป
โอเค
โอเคแต่ตอนนี้กับข้าวเราได้แล้ว
อยากกินน้ำอ่ะ
จุกกินอะไรอ่ะ
อ่ะสุกเอาน้ำแข็งไปก่อน
จะกินอะไรอ่ะ
จะกินน้ำ
ได้ครับได้ครับเรา
น้ำเย็นไหม
น้ำเย็นมา
เย็นเจี๊ยบไหม
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
โห
พ่อครับพี่ถ่ายอยากกินตัดเล็ก
สเต็กเออเดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บหนึ่ง
ฮะเด็กโอเค
จะเอาจะเอาที่ฟ้ามา
ส้มตำหมูย่าง
ส้มตำหมูย่างแล้ว
เออส้มตำหมูย่าง
ว้า
นี้ ยำมาม่า
ใช่
นะแล้วก็สเต็กเพี้ยนสา
ใช่
อ่า
แล้วก็กะเพราถาดโอ้โหกะเพราก็น่ากิน
และนี่วันศุกร์
<laughs>
อันนี้เปลี่ยนสา
โอเคเดี๋ยวโบขอชิมก่อน
แม่โมแหละ
แม่โบนี่ไง
เนี่ยโบอยู่นี่แม่โบจะกินอย่างเดียวเลย
พ่อ
พ่ออยู่นี่ไงอ้าว
ใคร
แล้วราคาเขาก็ไม่แพงเท่าไหร่ด้วยนะเนาะอืม
หยุดนั่ง
หนึ่งสองสามลุย อืม อร่อย ขอส้มตำก่อน
เขาเห็นเจ้าของร้านแล้วอ้าว
พ่อเหมือนมีไหม
เพื่อนใช่ไหม
อืมรู้จักกันสมัยเรียน
ไหมอ่ะ มันมีไหมอ่ะ
ส้มตำ
นี่
ส้มตำหมูย่าง
ผิดเขาเรียกว่าผิดแปลกวันนี้ไม่โดนปลาร้า
เป็นยำ
<coughs> เหมือนยำใช่ไหมแล้วใส่
ยำจะใส่เข้ามะละกอ
มา
อืม
อืม
ย้อนเด็ก
ก็ นี่ของแม่แล้วก็โอ้โห
ผมคำเลยอ่ะ
กะเพราถาดใหญ่ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยเท่าไหร่นะห้าสิบเก้าบาทอ่ะ
ห้าเก้าบาท
ก็คุ้มมากเลยนะ
ตั้งแต่ลูกในหมูเต็มเลย
เออ อืม อืม
อะไรไหม
ขอขอบนะ
ชุกอะชุกกินอะไร
เจ๊งไป
กินนั้นไปโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
อร่อยไหมภาษาอร่อยไหมครับ
ครับ
อ่ะ สเต็กอันนี้อันหนึ่งถือ
โอเค
อ่ะ ถือที่มือแม่สิ อีกอันหนึ่ง
เป็นฝ่าย
อ่ะ โอ้โหสองอันเลยเหรอ โอ้โห ภาษาบอกว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมอืมอันนี้ข้าวก็หมดเกลี้ยง ส้มอะไรนะ ตำหมูย่างก็หมด ยำมาม่าก็หมด อันนี้ของภาษาก็หมดเกลี้ยงเลยครับโอเค
ตอนนี้อยากนอน
ดูนี่ด้วย
นอนนี้ได้ไหม บรรยากาศดีมาก
อิ่ม
สู้ไหมครับลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะ สวยมากๆเลย
อืมเนี่ยติดไฟแบบว่าบนต้นไม้ด้วยเนาะ
สวยมาก
สวยมากบรรยากาศยามยามเย็นนะเริ่มแบบสลัวสลัวเขาเปิดไฟแต่ ก็คงยังยังไม่เต็มรูปแบบเพราะว่าตรงนี้ก็ยังไม่เปิดเลย
อื มเขาเปิดเป็นจุดๆอะ
เออ ใช่
เนาะ
สวยเลยอ่ะเออข้างบนอ่ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดตัวที่หนูอยาก
โอเค
โอเคค่ะทุกคนก็ที่นี่นะคะ ทุกคนอาหารไม่แพงราคาถูกนะคะ แล้วก็มีที่เที่ยวแล้วก็
มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่า
โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
โอเคครับ อันจะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
ชูบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย จุ๊บด้วยครับอ้าว
เออ
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.